Capitalism: Better business for good life.
Capital City เพราะเมืองที่ออกแบบดีทำให้ธุรกิจเติบโต สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Capital City รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและพัฒนาเมืองเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชากรเมือง กับผมพนิต ภู่จินดา Healthy Space Forum นะครับ กับหัวข้อว่าอากาศร้อนขนาดนี้นอนอยู่บ้านดีไหม คำตอบตรงไปตรงมาเลยครับ ไม่ดีต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็ส่วนรวมแต่ว่ามันมีกรณีศึกษาและเมืองหลายๆเมืองในโลกที่เขาได้ทำการออกแบบและพัฒนาเมืองให้สามารถที่จะมีชีวิตตามปกติเศรษฐกิจดีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งกายและใจในกรณีที่สภาพอากาศสุดโต่งไม่ว่าจะเป็นร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไปได้ครับ คืออากาศร้อนเนี่ยมัน break record ทุกปีนะครับเราไปดูการใช้ไฟนะครับที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยเรียกว่าช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะยิ่งในเดือนเมษายนเนี่ยก็มักจะบอกว่าใช้ไฟมากเป็นสถิติใหม่ ของบ้านเราแล้วนะครับ คำถามสำคัญก็คือว่าอากาศร้อนขนาดนี้มันควรจะออกไปข้างนอกไหมเดินออกไปก้าวไปแล้วต้องกระโดดกลับมาหรือเปล่าว่ามันเดินออกไปไม่ไหวอ่ะไม่ดีต่อทั้งสุขภาพกายและใจของเรานะครับแต่ว่าในภาพรวมจริงๆแล้วมันดีไหมคำตอบคือไม่ดีเลยครับการนอนอยู่บ้านเฉยๆจากสภาพอากาศเนี่ยมันทำให้ทั้งตัวเราเองแล้วก็ส่วนรวมเนี่ยมันเกิดปัญหา ตัวเราเองเนี่ยก็คือพอเรานอนอยู่บ้านเฉยๆนะบ้านเราจะขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ตามมันก็ขนาดเล็กเมื่อเทียบกับวิถีชีวิตของเรา เราก็ขยับร่างกายน้อยเกินไปครับปัญหาที่ตามมาก็คือเราก็มีสุขภาพที่ไม่ดีต่อให้อยู่บ้านยังไงก็ตามเราก็เดินไม่ถึง 19,000 ต่อวันตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกสำหรับคนวัยหนุ่มสาวแน่ๆเนาะเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ดีต่อสุขภาพกายของเราเองเราก็จะทำให้เราทั้งเราซึมเศร้าบ้างร่างกายเราไม่แข็งแรงบ้างนะครับแล้วก็ไม่ดีต่อส่วนรวมอีกเพราะว่าจริงๆแล้วเมืองที่มีเศรษฐกิจดีทั้งหลายในโลกเนี่ยเขาส่งเสริมให้มีการเดินทางมากครับ แต่ไม่ใช่การเดินทางประเภทระยะไกลๆต่อหนึ่งครั้งและเป็นการเดินทางที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นใช้รถยนต์ส่วนตัวใช้พลังงานสันดาปเป็นหลักนะครับเมืองที่เขาเป็นเมืองเศรษฐกิจดีๆเขาส่งเสริมให้คนเดินทางมากแต่เป็นการเดินทางในระยะใกล้ด้วยยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าการขี่จักรยานหรือการใช้ขนส่งมวลชนในระยะใกล้ๆ ในปี 1999 ครับประเทศอเมริกาเนี่ยเคยทำการวิจัยแล้วก็พบว่าทุก1ดอลลาร์ที่จ่ายไปสำหรับค่าน้ำมันเนี่ย เมื่อเดินทาง1ครั้ง มันก่อให้เกิดผลตอบแทนกลับมาโดยเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยนะครับถึง 6 เหรียญสหรัฐหรือ 6 US ดอลลาร์เนี่ยครับ เพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มและเกิดการจ้างงานเพิ่มเช่นคนเดินทางไปจับจ่ายซื้อสินค้าแน่นอนเงินมันก็หมุนนะครับแล้วก็เกิดการจ้างงานของคนที่เขาผลิตสินค้าคนที่มาค้าขายและอื่นๆอีกมากมายเดินทางไปโอนเงินที่ธนาคารเดินทางไปทำงานและอื่นๆมันก็เกิดเรื่องของมูลค่าเพิ่มทางนั้นเพราะฉะนั้นการนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ดีแน่แต่ก็เป็นคำถามครับว่าแล้วสภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยจะให้ฉันออกไปไหนล่ะ ฉันเดินทางอย่างนี้ไม่ไหวหรอกแล้วเมืองไทยของเราก็มักจะลอกครับ หรือว่าเอาง่ายๆว่าเห็นเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันจะไม่ใช้คำว่าลอกแต่ว่าการลอกของเราเนี่ยมักจะลอกแบบตรงไปตรงมาก็คือไปลอกเอาประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วเขาก็ออกแบบเมืองที่ตากแดดมากๆแต่สิ่งที่เราควรจะลอกครับคือเราพูดถึงความ extreme หรือความสุดโต่งของสภาพอากาศเนาะบ้านเราร้อนมากๆนะครับบ้านเราไม่ได้มีครบ3ฤดูกาลแบบที่เราเรียนหรอกครับที่มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเรามีแค่2ฤดูคือฤดูร้อนกับฤดูร้อนที่หายกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิถีอีกแบบหนึ่งคือเราไม่เผชิญกับสภาพอากาศร้อน แต่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วที่เรามักจะลอกมาเนี่ยยุโรปเหนือและอื่นๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาเลี่ยงแล้วก็ออกแบบเมืองเลี่ยงตัวนี้ไม่ใช่ออกแบบเมืองเลี่ยงสภาพอากาศร้อนเขาเลี่ยงสภาพอากาศหนาวอย่างสุดโต่งเพราะว่าเมืองเขาอยู่ในสภาพอากาศหนาวครับ แต่ว่าเราไปลอกของเขาว่าโอ้ช่วงหน้าร้อนทุกคนออกมาเดินตามลานกลางแจ้งแล้วเราก็มาออกแบบเมืองให้คนเดินร้อนๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะมองเห็นเขาคือในช่วงอากาศหนาวเนี่ยคนเขาอยู่ยังไงแน่นอนครับเศรษฐกิจเขาต้องหมุนไป โดยไม่หยุดนิ่งไม่ว่าจะสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งที่เขาออกแบบคือทำให้คนแต่ละคนสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยไม่เผชิญกับสภาพอากาศคือทางเดินในอาคารหรือระหว่างอาคาร เราจะเห็นว่าของเขาเนี่ยจะมีอาคารที่มีทางลอดทางเชื่อมทางในระดับดินที่มีตัวของหลังคาคลุมหรือว่ามีผนังทั้งสองข้างนะครับหรือว่าไปเชื่อมเอาบนชั้น2ชั้น3หรือชั้นใต้ดิน สิ่งที่ตามมาคือเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้โดยไม่เผชิญกับสภาพอากาศรุนแรงในช่วงหน้าหนาว และถ้าเอามาปรับแต่งใช้กับบ้านเราเราก็ควรจะมีรูปแบบนั้นเพื่อทำการรับมือกับสภาพอากาศในช่วงหน้าร้อนถามว่ามีประเทศแถบบ้านเราทำแบบนี้ไหมตัวอย่างก็คือตัวของประเทศสิงคโปร์ครับประเทศสิงคโปร์นี่เป็นต้นแบบเลยว่า เขามีทางเชื่อมระหว่างอาคารทางลอดระหว่างอาคารแต่ละอาคารข้ามแปลงที่ดินนะครับที่เขาสามารถเชื่อมโยงกันได้ ผลที่ตามมาคือเขาไม่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงโดยเฉพาะยิ่งหน้าฝนของเขานะครับพื้นที่ที่เป็นเกาะแบบนั้นฝนตกบ่อยแน่นอนแล้วเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ สิ่งที่ตามมาก็คือเขามีความมั่นคงตลอดทั้งปีในการที่จะเชื่อมโยงธุรกิจต่างๆ อย่างที่ 2 ก็คือเขามี universal design โดยรัฐไม่ต้องรับภาระทั้งหมด แล้วก็มีความมั่นคงในการมีบันไดเลื่อน มีลิฟต์ เพราะว่าแต่ละอาคารที่จะเชื่อมโยงกันเนี่ยเขามีลิฟต์และบันไดเลื่อนอยู่แล้ว แค่ไปออกแบบทางเข้าทางออกให้สามารถเปิดปิดให้คนนอกเข้ามาใช้ได้ ไม่ ตรงเวลากับเวลาเปิดปิดของอาคาร เขาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้แล้ว ไม่ต้องเป็นภาระของเมืองมาสร้างลิฟต์มาสร้างตัวบันไดเลื่อนแล้วก็ตากแดดตากฝนนะครับ แล้วมันก็พังง่าย แต่อันเนี้ยอยู่ในระบบปิดอยู่ในร่มข้างในอาคารทั้งหมด แล้วอาคารต่างๆ ก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ อย่างที่ 3 ครับ เป็นคำถามสำคัญว่า แล้วอาคารที่เชื่อมโยงเหล่านี้เขาได้อะไร เขาได้เศรษฐกิจครับ เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเกิดเชื่อมโยงในระดับดินเฉยๆเนี่ยคุณก็มีคนเดินเข้าเดินออกแค่ชั้นเดียว แต่การเชื่อมโยงชั้นลอย ชั้นบน หรือชั้นใต้ดิน แปลว่าคุณมีพื้นที่ที่จะมีคนมาเห็นสินค้าของคุณ หรือผ่านอาคารของคุณมากกว่า 1 ชั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเขาสามารถเอา traffic ของคนที่เดินผ่านเข้าออกจากข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ยเป็นจุดขายของร้านค้าต่างๆ ได้ คุณจะพบว่าพื้นที่ในการขายเนี่ยเราไปเห็นศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยที่มีคนเยอะๆก็คือชั้นล่างคือชั้น 1 กับชั้น 2 เท่านั้น แต่การมีทางเชื่อมโยงทั้งระดับลอยฟ้าและใต้ดินเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยทำให้ขยายพื้นที่ที่มีคนเข้ามาเห็นสินค้าและ service ต่างๆ มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันสมประโยชน์กันในการเชื่อมโยงตรงนี้ แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วคนไทยโดยเฉพาะยิ่งคนกรุงเทพเนี่ยอยากออกไปข้างนอกไหม มันย้อนกลับมาที่คำถามว่าแล้วเราจะออกไปเพื่ออะไร มันมีตัวเลขอย่างหนึ่งครับว่าวิถีของบ้านเราเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการออกไปข้างนอกเท่าไหร่นัก เพราะว่าการที่จะคนเราจะออกจากบ้านเนี่ยครับ พื้นฐานปกติเลยครับ เพราะว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไม่อยู่ในบ้านเรา ถ้าอยู่ในบ้านแล้วเราจะออกไปเพื่ออะไรเนาะ สิ่งที่กรุงเทพเป็นเนี่ยคือกรุงเทพมีบ้านเดี่ยวเป็นจำนวนมาก มากกว่ามหานครอื่นๆในโลกครับ แล้วต้องเห็นว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยพื้นฐานของมันคือขนาดใหญ่ แล้วก็ดึงเอาองค์ประกอบต่างๆ ที่เราจะต้องทำเนี่ยมาอยู่ในบ้านเยอะกว่าเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือในคอนโดแน่นอน อย่างเช่น เราจะพบว่าตามชานเมืองของเราเนี่ยไม่มีใครไปทำ สวนสาธารณะระดับชุมชนละแวกบ้านหรอก เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวอยู่ในบ้านแล้ว จะออกไปเพื่ออะไร เนาะแล้วก็จะออกไปแต่ละทีก็ขับรถไปในระยะไกลต้องตั้งใจออก ตัวเลขเนี้ยระบุชัดเจนครับว่าในกรุงเทพเนี่ย มีบ้านเดี่ยวอยู่ถึง 45.7% ของที่อยู่อาศัยทั้งหมด ลองเทียบกับที่อื่นครับ ลอนดอนมีแค่ 6.28% ของที่อยู่อาศัยทั้งหมดในมหานครลอนดอน ใน มหานครนิวยอร์กนะครับประเทศอเมริกา มีที่อยู่อาศัยประเภทบ้านเดี่ยวเพียงแค่ 9.2% ที่เหลือนะครับอยู่ในที่อยู่อาศัยรวม ไม่ว่าจะอยู่กันตั้งแต่ 2 ครอบครัวขึ้นไปใน บ้านแถวตึกแถวหรือเป็นคอนโดหรือเป็นอพาร์ตเมนต์ แปลว่าห้องของเขาหรือหน่วยในการพักอาศัยของเขามีขนาดเล็ก เขามีแค่สิ่งที่จำเป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้นพูดเป็นคำง่ายๆก็คือซุกหัวนอน อย่างอื่นเขาต้องออกมาใช้ข้างนอกหมด ดังนั้นการออกมาใช้ข้างนอกแปลว่ามันเอื้ออำนวยให้เขาออกมาใช้กิจกรรมต่างๆและใช้พื้นที่ต่างๆข้างนอกซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะ บ้านเราด้วยลักษณะแบบนี้เรายังมีบ้านเดี่ยวอยู่เยอะเราจึงมีพื้นที่สาธารณะน้อยและไม่มีใครสนใจพื้นที่สาธารณะเราจึงมีถนนหนทางสวนสาธารณะระบบขนส่งมวลชนที่แย่เพราะว่าคนไม่สนใจคนพยายามดึงเข้าไปหาส่วนตัวทั้งหมด ปัญหาตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ครับ มหานครปารีสที่เราเห็นนะครับมีบ้านเดี่ยวอยู่ 13,000 หลัง แต่ว่าตลอดทุกปีนะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแค่ประมาณ 20-25 หลังเท่านั้นครับเพราะว่าเขาเสียภาษีแพงมาก แต่กรุงเทพนะครับมีบ้านเดี่ยวอยู่ประมาณ 1.3 ล้านหลังหรือ100 เท่าของมหานครปารีสเพราะฉะนั้นมันคือองค์ประกอบพื้นฐานของเราที่ดึงทุกอย่างเข้าไปอยู่ในตัวเองเราจึงไม่ออกไปอยู่ข้างนอก แต่ว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าออกมาอยู่ข้างนอกเถอะที่อยู่อาศัยส่วนตัวเนี่ยให้เล็กๆเข้าไว้แค่เพียงพอกับการอยู่อาศัยตามฐานะของแต่ละคนเท่านั้นแล้วอีกอันหนึ่งครับ บ้านเราเนี่ยเวลาอากาศร้อนเราอยู่บ้านครับข้างนอกร้อน แต่ว่า ในประเทศที่อากาศอีกข้างหนึ่งนะครับยุโรปเหนืออย่างเงี้ย ช่วงอากาศร้อนครับเขาออกนอกบ้าน เขาอยู่บ้านไม่ได้ครับเพราะอยู่บ้านเนี่ยร้อนกว่าอยู่ข้างนอก ทำไมครับเพราะเขาไม่มีแอร์เอ้าทำไมประเทศรวยอย่างนั้นเขาไม่มีแอร์ติดแอร์ง่ายตายลองคิดดูครับ ว่าถ้าปีหนึ่งอ่ะได้เปิดแอร์แค่เดือนเดียวจาก12เดือนเนี่ยแอร์ปิดทิ้งไว้เฉย11เดือนมันพังสิครับแล้วแน่นอนค่าแรงของเขาการล้างแอร์ต่างๆการดูแลแอร์มันแพงมากครับเพราะฉะนั้นวิถีของเขาในบ้านเนี่ยไม่มีแอร์ครับดังนั้นพอหน้าร้อนเขาออกจากบ้านมาใช้พื้นที่สาธารณะที่ออกแบบอย่างดีเพราะมันเป็นพื้นที่ใหญ่เป็นพื้นที่ที่องค์ประกอบต่างๆ ที่เป็น ส่วนรวมทั้งหมดเนี่ยต้องออกมาอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นเขามีความร่มรื่นเขาถูกออกแบบไว้สำหรับคนจริงๆและเขามีหลักการว่า องค์ประกอบต่างๆที่ดึงคนออกมาใช้เยอะเนี่ยมันอยู่ในระยะเดินเท้าและการขี่จักรยานณวันนี้ แนวคิดในการพัฒนาเมืองที่สำคัญที่สุดที่มหานครทั้งหลายขับเคลื่อนกันอยู่ก็คือคำว่าเมือง15นาที เขาบอกว่า4องค์ประกอบครับ work Learn Live and Play ทั้งทำงานเรียนหนังสือใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ4อันเนี้ยต้องอยู่ในระยะเดินเท้าและขี่จักรยานไม่เกิน15นาทีจากบ้านของคุณ เมืองที่ประสบความสำเร็จคือมหานครปารีสนี่แหละครับ ด้วยการที่มีองค์ประกอบแบบนี้อยู่ในระยะที่ง่ายๆครับคุณกลับบ้านเปลี่ยนชุดแล้วคุณสามารถไปสวนสาธารณะไปออกกำลังกายในระยะที่คุณเดินไปได้เนี่ย มันทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วก็ทำให้ไอ้ที่ต้องมีความเป็นส่วนตัวจ่ายเองแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาพักอาศัยอย่างเดียวเนี่ย มันลดต้นทุนลงไปมาก ทำให้ค่าใช้จ่ายกับการอยู่อาศัยของเขาเนี่ยลดลงมีเงินไปทำอย่างอื่นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นไปจับจ่ายซื้อสินค้ากินอาหารที่ดีไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับคนประเทศที่พัฒนาแล้วจะเก็บเงินเอาไว้พักผ่อนไปเที่ยวตามที่ต่างๆแต่ของเราจ่ายค่าบ้านหมดครับแล้วพอจ่ายค่าบ้านเป็นบ้านเดี่ยวเยอะๆแน่นอนครับบ้านเดี่ยวอยู่กลางเมืองไม่ได้อยู่ไกลเข้าไปอีก ผลที่ตามมาคือคุณต้องมีรถยนต์ส่วนตัว เพราะว่ามันไกลเกินกว่าที่คุณจะขึ้นขนส่งมวลชนได้และต่อให้ขึ้นได้มันก็ไม่มีความถี่เพียงพอเพราะคนน้อย ดังนั้นคุณใช้รถยนต์ส่วนตัวคุณก็เสียเงินกับค่าเดินทางหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกว่าหน้าร้อนควรอยู่บ้านไหมเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับว่าการที่เราต้องออกจากบ้าน มันเกิดจากหนึ่งคือแรงบีบว่าเราอยู่บ้านแล้วเราไม่ดีกับตัวเราไม่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นสุขภาพไม่แข็งแรง แต่ว่าคำถามก็คือว่าผมว่าทุกคนรู้หมดแล้วครับว่าออกจากบ้านมันดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆแต่ออกแล้วเนี่ย เสียเงินมากกว่าเพราะเดินทางไกล องค์ประกอบข้างนอกไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกสบายหรืออย่างเหมาะสมกับการเจอสภาพอากาศแบบนั้นไม่มีร่มเงาให้ฉันทั้งระดับดินไม่มีต้นไม้ไม่มีดินให้ความเย็นมีแต่ถนนพื้นที่ดาดแข็งที่สะท้อนความร้อนใส่ฉันเดินในอาคารก็ต่อเนื่องกันไม่ได้ อันนี้คือปัญหาสำคัญที่บ้านเราคงต้องออกแบบเมืองใหม่ ทั้งให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นขยับร่างกายมากขึ้นและทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนไปได้ดึงคนออกจากบ้านมาจับจ่ายซื้อสินค้าและอีกข้างหนึ่งคือเขาไม่ได้จ่ายอย่างเดียวครับเขาทำงานแล้วเขาได้เงินกลับ มาใส่ตัวเขาเองเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นด้วย ก็ย้อนกลับมาครับว่าเราคงต้องคิดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบระยะใกล้ภายในชีวิตประจำวันการทำให้เราอยู่กับสภาพอากาศร้อนเราไม่ไปแก้อะไรมันไม่ได้หรอกครับต่อให้แบบทำอะไรให้ดีขึ้นอุณหภูมิมันก็ไม่ได้ลดลงมากกว่าเดิมนักหรอกแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสุขภาพกายใจและสุขภาพการเงินในกระเป๋าของเราได้ดีทั้งที่สภาพอากาศด้วยภูมิศาสตร์แถบเส้นศูนย์สูตรเป็นแบบนี้ วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Capital City แล้วพบกันใหม่กับพวกเราทั้งใน Capital แล้ว Healthy Space Forum ทุกวันอังคารครับ สวัสดีครับ